สวัสดีครับเสี่ยงยาพาเลาะมื้อนี้ก็ได้แนวทางของปู่ขุนแหละครับ ปู่ขุนเพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับ ครับเป็นแนวทางเพิ่นก็ส่งมาทางโทรศัพท์ล่ะครับ เพิ่นส่งมาทางโทรศัพท์ เพิ่นว่าฝากให้ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี เสี่ยงยาเด้อเพิ่น เพิ่นเป็นห่วง งวดบ่หันเพิ่นก็เข้าอยู่ครับ เพิ่นเข้าเลขล่างห้าห้าเต็มๆเลยครับเลขสองตัว เลขปู่เลขปู่นี่ก็เป็นพระเอกมาตลอดนะครับเลขดีเลขเด่นเลขเด็ดของปู่ขุน เลขของเพิ่นเป็นแนวทางของเลขล็อกครับ เลขล็อก เพิ่นก็มีชุดแรกของเพิ่นก็ชุดล็อกเงินล้านนะครับ มีล็อกเงินล้าน สูตรโบราณไปจังซี่นะครับ เลขของปู่ขุน งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่สิบหกมีนา หกหกนะครับงวดของเพิ่น งวดวันที่หนึ่งมีนาของเพิ่นกับเขาครับหาหาเนาะ ผู้ใดก็สิได้เห็นตัวแต่ติดตามปู่ขุนเนาะครับเนาะ แนวทางของปู่ขุนกับเพิ่นก็ได้ส่งเป็น มันทางโทรศัพท์แหละครับเดี๋ยวผมสิจดให้ พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อบาดนี้ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อผมสิจดให้เบิ่ง เลขเพิ่นมา เลขปู่ขุนก็มีเลข จากชุดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด มีแปดคู่ครับเลขปู่ขุนมีแปดคู่ เลขของปู่ขุนนี่สิเป็นแนวทางเลขเพิ่นให้เลขวิ่งมาเป็นเลขศูนย์ครับ วิ่งศูนย์เนาะ เอาปากกาไหม แนวทางของปู่ขุน ก็อย่าลืมติดตามเด้อครับปู่ขุน เลขวิ่ง วิ่ง ศูนย์ ปูวิ่งศูนย์ เพิ่นจับคู่ให้กับศูนย์สองแล้วครับ เพิ่นจับคู่ให้กับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ไหนมันจะศูนย์อย่างเดียวครับ ศูนย์ห้า ศูนย์ หก เพิ่นให้วิ่ง รูดศูนย์เลยครับศูนย์หกนะครับเนี่ยศูนย์หก หกศูนย์แม้โมเมนต์ศูนย์หก ศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ครับ ศูนย์เก้า รูดศูนย์ครับรูดศูนย์ รูดศูนย์เลยรูดศูนย์เลยมีแต่ศูนย์อย่างเดียวเลยปูนี่ ศูนย์แปด ศูนย์แปด เอาครับวิ่งศูนย์ กับ เพิ่นเด่นเพิ่นวงกลมมาให้ก็มี ตัวใดแน่นอนบัดนี้ เดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่นตัวเด่นมาให้เอ้าตัวน้อยๆนึง เพิ่นวงกลมให้กับศูนย์ห้าครับศูนย์ห้า ศูนย์ห้า กับศูนย์สี่ครับศูนย์สี่เพิ่นวงกลมมาให้ศูนย์สี่ วิ่งศูนย์เนาะเพิ่นให้วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ตัวร่อง กับศูนย์หก หกศูนย์นี่แหละครับตัวนี้ เอาเป็นหกศูนย์ไปกลับก็ได้นะครับเด้อ ไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับนี่ครับเพิ่นบอกว่าไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้ศูนย์หกหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปดตัวร่องครับตัวร่อง ตัวร่องของปูก็ศูนย์แปด อันนี้เป็นสุดต่องวดนะครับ สุดต่องวดเลยครับนี่สุดต่องวดงวดวันที่หนึ่งต่อมาเลยครับ ต่องวดวันที่สิบหกมาเลยครับ อันนี้เรียกปูขุนเนาะครับเนาะ ปูขุน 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 ปูขุนเพิ่นไขมานี่ครับนี่เพิ่นให้วิ่งศูนย์ลูดศูนย์เลยครับ วิ่งศูนย์ ลูดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หกก็ได้ครับตัวนี้ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แปด ครับ เลขปูขุน หมายเลขโทรให้เพิ่นกัน เขียนหมายเลขโทรให้ปูกัน ที่ว่าว่าเป็นปู โทร โทรศัพท์ เบอร์โทรเพิ่นนะครับเด้อนี่เบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์หก ศูนย์หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะครับนี่เจ็ดนี่หนึ่งนี่ครับนี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้า แปดครับ นี่เบอร์โทรปูเด้อ จดไว้นะ ราคาเพิ่น ราคาเพิ่นจะ ให้พิเศษ ให้เลขเด่นเลขดังของปู ปูขุนครับ ครับนี่คือตัวเลขของปูขุนครับ เพิ่นให้วิ่งศูนย์ ศูนย์อย่างเดียวของปูครับ ก็มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หกล่ะครับแต่ว่าผมเขียนกลับมันก็เป็นหกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า มีแต่ศูนย์อย่างเดียวปู จักเพิ่นศูนย์เนี่ยให้ผู้ใดมาแตะไส เพิ่นการันตีเลยครับงวดนี้เพิ่นว่าศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เลขเพิ่นก็มี วิ่งศูนย์แล้วครับวิ่งศูนย์ ศูนย์อยู่นี่ก็เพิ่นให้ลูดไปเลยครับลูดศูนย์ไปเลย ลูดศูนย์เลยเนาะเพิ่นให้ลูดศูนย์ ลูด ศูนย์ ศูนย์สองครับ แนวทางของปูขุนเด้อครับเด้อนี่ ให้ เอฟ ซี จับไว้เบิ่งไว้ เลขเพียนในตัวใดแน่ เลขปู งวดก้อนกับเขาครับอย่าลืมคำว่างวดก้อนกับเขาก้อนนั่นกับเขาอีกครับ เลขเพิ่นปูขุนเป็นเลขล็อก เลขล็อกมีเพิ่นมีเลขล็อกเงินล้านเลขล็อกเงินล้านมันก็เข้างวดบ่หันครับ ผมบ่ได้เอามาให้เบิ่งแต่ว่าเลขล็อกเงินล้านอยู่ไสบุนี่ ก็หมายเลขโทรเพิ่นล่ะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมหกหกครับ ก็ได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะครับเนาะตัวเลขของปู่ขุน ปู่ขุน เลขเพิ่น ก็ให้วิ่งศูนย์แล้วครับ ได้เบิ่ง ได้พิจารณานำกันเนาะครับเนาะผู้ใดชอบก็จัดเลยครับผู้ใดขัดก็ผ่าน ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ ครับผู้ใดมักก็เอาจัดเลยครับ จัดเต็มที่เลยลอตเตอรี่เด้อครับเด้อลอตเตอรี่ หาจับไว้ก่อน ก่อนมันสิพลาด ครับเพิ่นปล่อยมาส่วนมากเพิ่นก็ว่ามันอั้นนะครับเลขเพิ่นเพิ่นเลยปล่อยตั้งหัวปี ครับเลขดีเลขเด่นของปู่ขุน ปู่ขุนบ้านเฮานี่แหละครับ ครับได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะก็เชียงยาพาเลาะครับบ่มีหยังหลาย ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ